เว็บซอมบี้รัดเว็บสุ่มรหัสดองเพชรเริ่มต้นเพียงแค่ สิบ บาทเท่านั้น โดยมีทั้งระบบ iOS และ Android ซึ่งจะสุ่มเพชรตั้งแต่ หนึ่งพัน เพชรจนถึง ห้าพัน เพชร แถมยังมีโอกาสได้ EX อีกด้วย ถ้าใครสนใจเนี่ยสามารถคลิกลิงก์ด้านล่างได้เลยผมไปสุ่มกันได้เลย สวัสดีทุกคนนะผมโอ้โหก็ต้องบอกเลยว่ามีข่าวด่วนนะแต่ว่าอาจจะไม่เซอร์ไพรส์เท่าไหร่เพราะว่าเราน่าจะรู้กันอยู่แล้วผมว่าตัวละครที่จะมาเป็นตัวต่อไปเนี่ยคือตัวอะไรนะผมแต่ว่าทุกคนดูรูปนี้นะผมมีรูปหลุดมานะคล้ายๆกรณีเดียวกันกับอตอนโซโล EX หลุดมาเหมือนกันนะผมหลุดใน App Store นั่นเองนะผมเป็นรูปแชงนะผมเชงค์คามุซารินะฮะโอ้หลุดมาแบบนี้เลยนะผม ก็อย่างที่เรารู้กันนะว่าคลิปโปรโมทอ่า preview ไลฟ์สดวันที่สิบเก้าล่าสุดเนี่ยเราก็รู้อยู่แล้วนะผมว่ามีฮาคิสีแดงมีคามุซารินู่นนี่นั่นนะผม เราเนี่ยก็เดากันว่าเป็นตัวละครอย่างเชงค์คามุซารินะผมแล้วก็จริงด้วยนะเป็นแชงจริงๆนะผมอันนี้คือรูป art ของเขานั่นเองนะผมโอ้โคตรเท่เลยนะและอีกจุดหนึ่งสังเกตก็คือตรงโลโก้นะผมเราจะเห็นว่ามีเป็นนิกะนะฮะโรเจอร์แล้วก็แชงนะผมเป็นโลโก้ใหม่นะตอนนี้เนี่ยก็ไม่เหลือเซอร์ไพรส์ในวันที่ สิบเก้า แล้วนะผมเซอร์ไพรส์อย่างเดียวก็คือเอ่อรอดู skill ของแชงได้เลยนะผมว่าจะเป็นยังไงนะแล้วก็มานั่งเดาสายหรือว่าสีนะผมว่าเขาจะมาเป็นสายสีแดงจริงไหมนะหรือว่าอาจจะเป็นสีขาวหรือว่าสีดำนะผมเป็นไงกันบ้างนะถ้าทุกคนคิดว่าเป็นภาพจริงเนี่ยก็ลองคอมเมนต์กันมาดูหน่อยแล้วกันนะผมว่าเป็นภาพจริงไหมหรือเป็นภาพปลอมนะผมแต่ว่าเดี๋ยวเราก็ได้รู้กันแล้วในวันที่สิบเก้านี้นะผม